ครับ ผมชื่อสมชาย อินสวาสดิ์ครับ ความคาดหวัง ก็จะได้เจอเพื่อนๆนะครับในคลาสเรียนร่วมกัน แล้วก็ได้ connection ได้พูดคุยพบปะเกี่ยวกับการ ทางด้านงานของตัวเองนะฮะเพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ปัจจุบันผมเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับด้านการเกษตร แล้วก็จะเป็นนักลงทุนนะครับ ลงทุนเกี่ยวกับการเงิน ลงทุนเกี่ยวกับด้านตลาดหลักทรัพย์นะฮะแต่เดิมผมประกอบธุรกิจนะครับ โดยไม่มีองค์ความรู้ ตามหลักวิชาการที่ถูกต้องนะครับ หลังจากที่ผมเรียน MBA Stamford วิทยาเขตหัวหินแล้วเนี่ย ก็ได้รับองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ไปประกอบ กับธุรกิจส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับ การนำไปประยุกต์ใช้เนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผม ทำธุรกิจอยู่นะครับ ก็ทำให้เรารู้ในเรื่องของ Marketing นะครับ รู้ในเรื่องของ Finance การจัดการนะครับ รู้ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ นั่นส่งผลให้เราบริหารธุรกิจของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สุดท้ายนะฮะขอแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือว่าพี่ๆนะครับที่สนใจที่จะหาความรู้เพิ่มนะครับ เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจนะครับ MBA Stamford Hua Hin ผมแนะนำว่า ควรมาเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่า คณาจารย์นะครับหลายๆท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ชัดเจนครับ